ไปช่วยกิน <laughs> ไม่ได้ช่วยปลูกไปช่วยกิน <laughs> ถึงว่ามีโคไหมเนาะอืม แต่ของผมก็ไม่ได้เข้าไปเช็ควันนี้ก็เมื่อเช้าทำไปนิดนึงก็ทำเป็นเรื่อยเปื่อยมากกว่า ผมตื่นอะ ทักคุณบ้าบอลประมาณเจ็ดโมงหรือเปล่าประมาณนี้แหละอืมผมก็ทักทายเนาะ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเมื่อเช้าทานข้าวผัดอร่อยมากเลยก็ไม่มี เขาบอกปกติดีเข้าโปรไฟล์แนะนำก็ปกติทุกอย่างนะเข้าไปถังขยะเข้าไปที่คลังก็ปกติหมดนี่รายอาทิตย์อันเดียวตอนนี้มี challenge ฤดูร้อนไปอีกอันหนึ่งของผมอ่ะสอง <laughs> ผมต้องทำสองนะเวลาผมลงคลิปผมต้องเลือกต้องทยอยลงทั้งสองอันนี่แหละนะต้องทำทันทีนะ ต้องทำทันทีแต่บางอย่างก็ทำไม่ได้เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยอะไรที่ให้เปรียบเทียบ A ทับ B อะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเขาแจ้งมาอย่างนั้นอ่ะ อืมแล้วเขาก็บอกว่าคุณผิดนโยบายไอ ของชุมชน เฟซบุ๊กอะครับ ให้คุณไปดูนโยบายทีนึงนะครับก็ต้องขอบคุณครับวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเนาะก็ถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็คุยเรื่องเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่ไอ้คลิปไปแล้วมันก็จะมี ได้เงินได้รายได้ตรงนั้น ขึ้นแจ้งลามาเลยว่าคุณทำคลิปที่มีคุณภาพน้อยเราไม่จำเป็นอย่าเอามาโชว์หลานะครับเดี๋ยวท่านจะโดนเตือนโดนปิดกั้นเลยครับเหมือนผมเนี่ย ผลลัพธ์ของผมคือโดนปิดกั้นโดนหักแต้มไป สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาถ้าใครแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ให้พลังกำลังใจกันนะพี่เนาะก็ช่วยๆกัน นั่นแหละเมื่อวานผมก็โชคดีทีนึงนะครับก็ต้องขอบคุณครับวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเนาะก็ถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็คุยเรื่องเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่สร้างรายได้อะไรประมาณนี้โอ้ยตกใจเลยเมื่อวานนะตกใจ สวัสดีครับพี่ทองหมนสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อวานผมถูกหวยนะครับก็มีผิดลำโพงก็ไม่ติดแดงเลยทุกอย่างทุกอย่างปกติหมดเลยนะเขาไม่แจ้งเลย ว่าเราผิดอะไรตรงไหนแต่โปรไฟล์เราเงียบ เงียบไม่มีใครมาขอผู้ติดตามยังอีกเยอะในสต็อกนะยังไม่ได้คลิกรับเลยอีกเยอะ เพราะมันเต็มแล้วไงครับมันเต็มก็ทยอยรับไปเท่านั้นเองก็ ไม่ได้เรื่องเขาเขาไม่เคยชมคนส่วนใหญ่เขาก็มาดูแป๊บเดียวเขาปัดทิ้งปัดทิ้งไปแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบสั้นๆกระทัดรัดได้ใจความอย่างนี้ทำแปลงใหญ่อ่ะพี่ผมดูของพี่แล้วมันน่าจะทำเป็นอะไรเกษตรแปลงใหญ่ได้ไหมอ่ะ น่าสนใจนะ เห็นถ่ายทุกท่านนะครับตอนพักเที่ยงนะครับ ต้องขออภัยหลายๆท่านนะครับเข้ามาทักคลิปยาวเนาะแล้วก็เอาข้อมูลเครื่องมือ ประมวลผลที่ทางเฟซทาง เอ ไอ เขาแจ้งสรุปให้เราครับต่างใดผมรู้นะแต่ผมก็ยัง create ตัวนี้ไม่ได้ก็คงพัฒนาต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็คงน่าจะไว้แค่นี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ดีคิดให้ละเอียดคิดให้รอบคอบอย่างผมก็ บางครั้งก็ทำคิดให้ดีคิดละเอียดรอบคอบแล้วนะแต่บางครั้งมันก็ยังมีพลาดอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องไป ครับก็คิดว่าน่าจะได้เวลาผมจะคงขออนุญาตทุกท่านลงนะครับเพราะตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับผมก็คง ในเนาะที่เขาไม่ให้เผยมั้งผมว่านะ ผมพลาดเอาไปเป็นนำเสนอก็เลยอาจจะผิดไป นะครับตอนนี้ก็ปกติแล้วครับตอนนี้ก็คือข่าวดีคือถูกคือผมโชคดีเมื่อวาน <laughs> ลบไปสองคลิปคลิปยาวนะเพราะว่า อาจจะมีการดีว่าชายใหญ่แนะนำเนาะก็ใจเย็นเป็นประสบการณ์นะครับผมก็มองว่าผิดเป็นครูเราไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำผิดกับสุดยอดอะเนาะแล้วก็ทีมงานก็เยอะนะทีมงานเยอะเยอะ <laughs> ทีมงานเยอะ <coughs> เป็นใจเป็นผิดปกติเลยครับเพราะโดยปกติหน้าโปรไฟล์ของผมเนี่ย กระดิ่งนี้จะมาตลอดถ้าผมเปิดเสียงเนี่ยก็ลิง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 ทำไม่หยุดหรอกผมก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าทำไมกูรูเขาถึงไม่ทำเรื่องนี้แนะนำบ้างเลยเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือแนะนำไม่ได้ เอามาถ่ายมาครับก็คิดว่าน่าจะได้เวลาผมจะคงขออนุญาตทุกท่านลงนะครับเพราะตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับผมก็คง ไล่ไป จนกว่ามันจะปลดล็อกให้ฮะและอีกอันหนึ่งคือการไลฟ์สด อย่างของผมเนี่ยเขาจะให้ผมแจ้งให้ผมมาไลฟ์สดเพิ่มเลยรู้แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนที่ผมโดนมาที่ถูกใบเหลืองสองใบเมื่อวานนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ สู้ๆครับเมื่อเช้าก็ไปชมน้องไอ้ไอ้รัตดารัตดาเขาก็ไลฟ์เดินเช้า ผมขับรถทุกทีอะต้องรัตดาอะไรอะไม่เคยได้ฟังผมตื่นอะ ทักคุณบ้าบอลประมาณเจ็ดโมงหรือเปล่าประมาณนี้แหละอืมผมก็ทักทายเนาะ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเมื่อเช้าทานข้าวผัดอร่อยมากก็ได้วิชาได้ประสบการณ์นะแล้วก็เราสามารถพูดได้นะผมเนี่ยโดนเต็มๆ <laughs> แล้วผมไปด้วยกันนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน ชีวิตประจำวันของเราที่มันเป็นอยู่และเอามาเผยแพร่มาแบ่งปัน และบางอย่างมันอาจจะมีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นหรือเป็นนวัตกรรมนั้นถ้าการพูดเฉยๆไม่น่าจะโดนนะ อืมผมก็เป็นการเรียนรู้อยู่นะ เขาก็เตือนมาเลย <laughs> ว่าเราอีแค่นั้นเองคลิปสั้นอ่ะยังไม่ผ่านนะแต่ถ้าชอบชอบคลิปสั้น ถ้าเป็นคลิปยาวหรือโฆษณา stream เนี่ยมันต้องทำเป็นเชิงนะอย่างของผมเนี่ยโอ้ยทำดีขนาดไหนนะยอดวิวก็ยังตะมุตะมิอยู่ ยิ่งมาทำผิดอย่างนี้ก็รู้กันเลย <laughs> เลยเป็นไอเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยอ่ะ พี่ไม่ไปติดต่อไอ้เกษตรเลยที่มันมีอะไรอ่ะแปลงใหญ่อ่ะ กว่าที่เราจะทำผลิตคอนเทนต์แต่ละตัวออกมาเนี่ยมันก็ต้องกลั่นกรองขัดเกลาก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเนาะ แต่ ที่ผมรบกวนพี่อันนี้วิธีการใหม่ที่ผมหัดทำอ๋อเหรอเออถ้ามันเมื่อเช้าผมเห็นที่คนเขาทำนะเขาเขาถ่ายไล่มืออะไรต่างๆข้อมูลสรุปเนี่ยอย่าเอามาลงนะครับอืมอย่าเอามาลงไม่ยุ่งดีที่สุดเลยครับผมก็รู้ผมก็เคยพูดตลอดว่าอย่าอย่าเอาเรื่องเหล่านี้พี่ทองหมุนก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆเด้อ เดี๋ยวลงไลฟ์ก็จะไปทำคลิปยังคิดอยู่คลิปเรื่องอะไรดี เออกำลังนั่งคิดว่าเอาคลิปเรื่องอะไรดีมาครับ เพื่อเปิดการมองเห็นมากขึ้น เมื่อวานผมโดนสองกระทง <laughs> ทำผิดทำคอนเทนต์ไม่สอดคล้องนโยบายเยอะสุดท้ายถ้าเราทำผิดแค่นิดนิดหน่อยๆอย่างเงี้ย เขาตัดคะแนนเราเยอะเหมือนกัน <laughs> ผมเพิ่งรู้แต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะ การนะครับเวลาทำคลิปยาว หรือคลิปสั้น นะก็ การเรียนรู้ที่ดีสุดคือการเรียนรู้จากเพื่อนๆที่เขาทำมาครับดีราชายใหญ่แนะนำเนาะก็ใจเย็นเป็นประสบการณ์นะครับผมก็มองว่าผิดเป็นครูเราไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำผิดกับเพื่อนร่วมห้องนะคะอ๋ออ๋อโอเคพี่พี่ลองหมุนขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะแวบนะเดี๋ยวจะแวบขอบคุณมากๆพี่ เดี๋ยวสักแป๊บผมก็จะลงนะครับทำงานต่อเนาะ ผมก็มาขึ้นรอบสองเมื่อกี้ก็ติดงานนิดนึงอืมผมตื่นอะ ทักคุณบ้าบอลประมาณเจ็ดโมงหรือเปล่าประมาณนี้แหละอืมผมก็ทักทายเนาะ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเมื่อเช้าทานข้าวผัดอร่อยมากเป็นผิดปกติเลยครับเพราะโดยปกติหน้าโปรไฟล์ของผมเนี่ย กระดิ่งนี่จะมาตลอดถ้าผมเปิดเสียงเนี่ยก็ลิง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 ทำไม่หยุดหรอกทีนึงนะครับก็ต้องขอบคุณครับวันนี้ก็ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเนาะก็ถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็คุยเรื่องเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่ เพื่อเปิดการมองเห็นมากขึ้น เมื่อวานผมโดนสองกระทง <laughs> ทำผิดทำคอนเทนต์ไม่สอดคล้องนโยบายไล่ไป จนกว่ามันจะปลดล็อกให้ฮะและอีกอันหนึ่งคือการไลฟ์สด อย่างของผมเนี่ยเขาจะให้ผมแจ้งให้ผมมาไลฟ์สดเพิ่มเลยทำตรงนี้ก็อาจจะทำให้คลิปหรือข้อมูลของเราหรือคอนเทนต์ของเราเนี่ยเป็นที่น่าสนใจกับคนหลายๆคนทั่วไปและอาจจะฟังได้ เขาให้ไปอ่านเลยผมคลิกเข้าไปที่นโยบายเป็นเนื้อหาอ่านโอ้โหผมไม่รู้ <laughs> ผมตอนแรกผมคิดว่าเขาจะแจ้งว่าเนาะ อืมเฮงๆปังๆนะพี่เด้อ มีลูกค้า มาต่อเนื่องเนาะ มีรายได้เข้าทุกวันเนาะ การ challenge นี่แหละครับของผมจะมีสองอันมี challenge มี challenge ฤดูร้อนอีกอันหนึ่งนะนั่นอีกอันหนึ่งนะอันนี้มี challenge รายอาทิตย์อีกของผมแต่ก่อนมีแค่ พี่แสงเทียนสบายดีนะครับ ก็ชมย้อนนะครับผมก็ไอ ถ้าเมื่อเราทำผิดแล้วเป็นการทำผิดไม่เจตนานะครับก็ถือว่าเป็นเป็นครูเนาะ เป็นครูของเราให้เรามีประสบแสงเทียนสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายเอเกือบบ่ายโมงแล้วเนาะ <laughs> เมื่อกี้ก็มีหลายๆท่านเข้ามาทักทายพี่แสงเทียนสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายเอเกือบบ่ายโมงแล้วเนาะ <laughs> เมื่อกี้ก็มีหลายๆท่านเข้ามาทักทายเตือนก็ยังคงคงเดิมอยู่ ต้องลบอีกคลิปสองคลิปนะครับลบสองคลิปมันถึงจะหายแล้วก็ก็กลับมาเหมือนเดิมจนถึงปัจจุบันนะครับทำวิสิบวิยี่สิบวิสามสิบวิโอเคนะยอดวิวขึ้นยอดวิวใช้ได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับมือใหม่เนาะมือใหม่หรือท่านที่